เวลาล้าไม่ทำละล้าไม่ทำละ มาได้ว่ามันเริ่มเพลนะที่เพลนะที่ไปเพลนะ
เอามาแก้ไขครับผม
แสดงว่านี่คือปัญหาคืออะไรครับ
โทรศัพท์ครับผมโทรศัพท์สายมันแตะกันครับผม
ครับ มาไกลไหมผมโทรศัพท์สามแจ้กัน ให้มันเกิดปัญหาไหมครับอาจารย์ครับ
มันอยากเกิดปัญหาก็ต้องเมื่อที่ว่า สาเหตุของมันก็ฟ้าผ่าลงก่อน
ฮะ
ฟ้าผ่าลงปั๊บเนี่ย สายมันเกิดว่ามันขาดแตะกันนี่นะครับผมแตะกันเลยช็อตอยู่เรื่อยๆครับผม
ครับครับ
เพราะว่า วางสายโทรศัพท์นะครับส่วนมากจะมัวนะครับนะปันแตะกันอยู่เลย
ครับ ครับ
ครับผม
มันทุกสายเลยเดี๋ยวกำลังจะแก้ไขกันอยู่ใจเย็น ลูกทางผาเมื่อกี้เนี่ย เรื่องลมปัดนะเจ้านะ ลมปัดเสียหายขัวทางผาเสียหายนัก เดี๋ยว จานไปใกล้ๆนะครับจานสมาร์ทใกล้ๆ เอาละครับ บอกจะให้ก็ต้องตัดก่อนนะ ฟันยังไม่อยู่ไหว
ของทีโอทีหรอก
มันไม่ใช่ของเขาแล้วก้า ไม่ใช่ของเขาแล้วลูกมันไหน
มัน เกี่ยวกับของทีโอทีของ
ของโทรศัพท์
โทรศัพท์กัน
อุสมะ
เอาเลย
โอ้
มาเลย
ใครเนี่ยนะ
มา ฮะ มาช่วยนี่ครับช่วยนี่ครับ
แกเนี่ยมันน่าจะต้นเนี่ย
มาได้ก่อน ขึ้นบนน้อยขึ้นบนน้อย เอาไฟฉายไปครับกัน
หาเราพี่
เอาเลย หันไม้ขวัญโอเคลงตามน้อย
ตามลงพี่ ตามลงมา ตามลงมาแหม
โอเค
ตกเลย
เอาละ อุ้ย ไฟมีก่อน ได้ก่อน เอาไฟเอามีก่อนไฟมีก่อน ไฟซอมีก่อนขวัญเอาขึ้นรถเนาะ เดี๋ยวขอยืมไฟฉายนี่ก่อน ขวัญสองรถจะเลิกกันเท่าได้ก่อน